ดีทุกท่านเดี๋ยวเราเอาเหล็กหนึ่งเส้นนะไปถวายพระอาจารย์นะท่านเอาเหล็กหนึ่งเส้นไปถวายพระอาจารย์ก่อนเออถวายอยู่นี่เลยเผื่อมันพ่อพระอาจารย์เอาทีมงานมาซอยบ่พระอาจารย์อ่ะอันนี้นำเหล็กมาถวายเหล็กเฮียปิงนะท่านจะเป็นตัวแทนถวายให้อ่ะพ่ออยู่บ่พระอาจารย์พกเส้น
อาจารย์คำนวณได้ห้าสิบ
เออเอามาเพื่อ
เมื่อยแต่กันนะเมื่อยทุกอย่าง
แต่ฝากปลอดภัยเย็นนะใดสมมุ่งมั่นปรารถนามีใจมีคนรักคนเพียงมีคนแต่คนคือ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิส นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
อาจารย์จะได้คิดว่ามันคนเบิ่งปัญหามันเกี่ยวกับเขามันเป็นปัญหาอื่นเอาเหนียวมันตายรูปเอามันยากที่บ่ได้
อ่ะเดี๋ยวก็นี่นะท่านเราก็เอาเหล็กมาถวายพระอาจารย์เรียบร้อยอ่ะญาติพระอาจารย์ก็มานู่นแหละจากอากาศมาอีกคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยญาติญาติของพระอาจารย์มาพี่น้อง อ่ะถวายเรียบร้อยแล้วนะท่าน อนุโมทนาสาธุนะ กับเหล็กของเฮียปิงนะ มาถวายให้พระอาจารย์เอาไว้ เดี๋ยวผมเอาสว่านนะสว่านใหญ่ ไปวางไว้ที่กุฏิพระอาจารย์ก่อน อาจารย์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ พัฒนาปรับปรุงนะครับ พื้นที่นะครับ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะ อันนี้พระอาจารย์ก็จะทำเองนะท่าน จะคล้ายๆเหมือนทำโครงเอาไว้สำหรับตีฝ้า แต่ว่ายังไม่มีงบประมาณในการซื้อแผ่นฝ้าก็อาจจะเอาแผ่นอะไรไม่รู้มาใส่เอาแผ่นสีเขียวๆอ่ะนะ เออกันแล้วแต่พระอาจารย์พี่น้องเอ้ย เออส่วนเราก็จบภารกิจจากบ้านหลังนี้แล้วก็จะไปบ้านหลังต่อไปนะฮะทุกท่าน ไปบ้านหลังต่อไป เอากระสีบ่ได้มาซอยพระอาจารย์เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยให้พระอาจารย์ทำกับทีมงานครับ เออ ทุกท่านเดินทางไปต่อพระอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เหงาทุกท่าน เพราะว่ามีญาติโยมมาทำบุญมาถวายสังฆทานมาโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดนะ เอออันนี้ก็มีญาติของพระอาจารย์มาจากโน่นมาจากอากาศอำนวยนะท่านญาติพี่น้องของพระอาจารย์ เออเพิ่นก็ชวนอยู่กินส้มตำก่อนว่าซั่นเออเพิ่นซื้อส้มตำมากับขนมจีนมา เออญาติญาติของพระอาจารย์มานะลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ที่อยู่อากาศอำนวยเพิ่นก็ตามมานะครับไปเราก็ไปนะครับ
รักไม่เพิ่มจิ้มแจ่ว
ถนนที่ผมถมหลุมไปเนี่ยมันก็ดีขึ้นหน่อยๆเริ่มแย่แล้วตอนนี้ เริ่มมีหลุมขึ้นมาอีกแล้วทุกท่านเริ่มมีหลุมแล้ว
ฝนตกไงจ้าพายุลงจริงอีกก็เลยมีหลุมแหละ
เราก็จะตรงไปที่โรงพยาบาลก่อนนะท่าน แวะไปที่โรงพยาบาลก่อนไม่รู้ว่า เออเราใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วก็โทรถามว่าเขาออกจากโรงพยาบาลหรือยัง เออถ้าเขายังก็เดี๋ยวแวะไปไปเยี่ยม เดี๋ยวไม่เราก็หาข้าวหาปลากินก่อนก็ได้ มันเที่ยงแล้ว โอ้หลุมตรงนี้เนาะ น้ำเซาะนะ เป็นหนักกว่าเก่า โอเคฝากไว้เท่านี้ท่านเดินทางก่อนสวัสดีครับ